กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับผมนะกับ POP GREET กับเก่ง ธชยนะครับผมนะโอ้โหเป็นไงบ้าง2เกมที่ผ่านมาโอ้โหมันจริงๆนะครับฟันฝ่ากันมาบวกลบคะแนนกันเรียบร้อยแล้วนะแต่ก่อนจะประกาศผู้โชคดีนะครับผมขอถามความรู้สึกก่อนดีกว่าเอาเริ่มที่ทีมสีส้มดีกว่าเป็นไงบ้างวันนี้นะฮะรู้สึกยังไงบ้างกับการได้มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ครับ เอาเอยบ้านสมเด็จตอบก่อนไหมหรือไงเอยบ้านเด็ด
ก็สนุกค่ะ
ครับ
เต็มอิ่มค่ะ
ดาครับ
เอาไอ้ที่เรียนเคยเรียนมาใช้ในนี้ได้ใช่ใช้ได้จริงๆได้ใช้ประโยชน์ไหม
ใช้ได้จริงๆเลย โอ้โหนี่อยากจะย้อนกลับไปอยากจะกลับไปเรียนเพิ่มด้วยป่ะไม่เอา
มาก
เฮ้ยอะไรกันนะฮะโอเคอีกคำถามหนึ่ง เมื่อกี้ช่วงแรกถามไปแล้วนะว่าเอ้ยชอบอะไรในตัวเก่ง ธชยใช่ไหมอันนี้อยากจะให้แบบพูดหนึ่งประโยคให้กับเก่ง ธชย
คนละประโยค
อยากจะมอบอะไรให้เขา
คนละ
คนละประโยคครับ หนึ่งข้อความจากใจก็ได้ เป็นกรก็ได้ไหม
โอ้
เป็นกรไหม
เมื่อกี้หัวจะระเบิด
อยากจะพูดอะไรก็ได้อะ มานี่มานี่เลยมาสองคนมานี่มาข้างๆเร็วๆมาข้างๆเร็วมาข้างๆมาข้างๆอยากจะพูดอะไรครับเผยความในใจ
พี่เก่งมาก
อ้าวขอบคุณครับ
ครับ เอ๋ยบันเด็ดครับ
พี่เก่งสุดยอด
อ่า
กอดทีนึงไหมกอดสักทีไหมกอดสักทีไหม กอดสักทีโอ้ยไม่ต้องอายไม่ต้องอายคนกันเองคนกันเอง
กอดบ่อยกอดบ่อยนะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปถามฝั่งนู้นดีกว่าอ่ะ เป็นไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ครับน้องนุ๊ก
สนุกค่ะ แป้งเต็มคอ
สนุกค่ะ
สนุก
สนุกมากตรงอบอบ อบอบสนุกมาก
อ่ะมีอะไรอยากจะบอกพี่เก่งนะบอกจันเก่งหน่อยฮะ
ก็ดีใจที่ได้เป็นแฟนคลับ
อ๋อขอบคุณครับยินดีเช่นกันครับผม
ครับ นุ๊กครับ
ดีใจเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่รู้จะพูดอะไร
โอ้ยไม่โอ้โหจะร้องไห้แล้วอ่ะเศร้าด้วย กอดสักทีไหมกอดสักทีไหม โอ้โห นี่นะฮะรับรอง POP GREET ของเราจัดแบบ exclusive แน่นอนอ่ะสุดท้ายครับทีมผมครับ น้องเอ๋ยครับเป็นไงบ้างกิจกรรมในครั้งนี้
รู้สึกเละเทะอะ
น้องไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่พูดเลยทำไมน้องเละเทะอ่ะ
แบบ เล่นแบบ ไม่รู้แบบวิ่งไปแบบวิ่งไปกลับแปะบ้างอะไรบ้าง
แต่น้องแค่นั่งเฉยๆนะ นะโอเคมีอะไรอยากจะบอกพี่เก่งบ้าง
ก็ขอบคุณที่พี่เป็นแรงบันดาลใจที่ ทำให้หนูหัดร้องเพลงไทยเดิมกลับมาสนใจดนตรีไทยอีกครั้งแล้วก็ ยินดีที่รู้จักพี่
ทีนะกอดสักทีโอ้ นี่นะฮะก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักนะครับของเก่ง
ครับ
ธชยนะฮะโอเคมา ก็อย่างน้อยได้เวลาแล้วที่เราจะประกาศนะฮะกับรางวัลที่หูแข่งกติกามาอย่างฟันฝ่าอย่างสุดยอดแล้วนะครับก็ขอเริ่มที่สีน้ำเงินนะครับก็ได้ไปทั้งหมดรวม2เกมนะครับ244คะแนน ไปโดนติดลบเข้าไปไง นะฮะโอ้โหเต็งหนึ่งของเราเต็งหนึ่งของเรานะฮะก็ต้องพลาดแชมป์นะครับมาที่แชมป์ของเรานะครับก็ได้405คะแนนโอ้โหมามืดอ่ะ นะฮะต้องขอขอบคุณการเรียนภาษาไทยในวัยเด็กนะเห็นไหมถึงได้ขนาดนี้แล้วก็ทีมผมเองครับ270คะแนนครับมาไม่ที่ที่โหลนะฮะ นะครับโอเคครับนี่ก็ผู้ชนะก็ได้แก่ทีมสีส้มนะฮะโอ้โหเอ้ยบ้านเด็ดนายเจ๋งจริงอ่ะ นะฮะครับผมแต่ว่ารางวัลก็ยังไม่หมดนะครับยังมีอีกหนึ่งรางวัลนะครับต้องบอกเลยนะครับกับกิจกรรมครั้งนี้นะครับกับรางวัลนะฮะสำหรับคนรักปีกนะฮะต้องบอกเลยว่าทีมของผมคนนี้นะเขาได้ให้ความหมายของคำว่า EPIC ใช่ไหมว่ามันคืออะไรลองพูดซิว่าเราให้ความหมายว่าอะไร
มหากาพย์แห่งความเกรียนที่มาพร้อมกับท่าแปลกท่าเต้นแปลกๆให้เลือกสรร
ครับ
แล้วก็มีเพลงแปลกๆให้ฟังอีกมากมายอย่างขึ้นด้วยสกาจบด้วยดนตรีไทย ขึ้นเต้นด้วยท่าดึงดาวแล้วก็จบด้วยลำไทยค่ะ
นี่ไงนะโอ้โห นี่นะครับก็เป็นคำจำกัดความของคำว่า EPIC นะฮะก็นี่เดี๋ยวน้องเอ๋ยก็ได้รับรางวัลไปด้วยนะครับแต่ว่ารางวัลสุดท้ายครับเก่งฮะผมอยากจะให้เก่งได้มอบครับกับปริกอวอร์ดฮะ
ครับ ครับ ครับผม
เราจะมีกติกายังไงดีการแต่งตัวไหมหรือว่าความสามารถพิเศษดี
คือตอนแรกทางทีมงานบอกว่าให้เลือกจากการแต่งตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ดูว่าทุกคนแต่งตัวคุมโทนกันมานะครับ
ครับ ครับผมรู้งานไงรู้งาน
ใช่ทุกคนรู้งานดังนั้นเราจะตัดสินโดยให้ทุกคนเต้นเพลง Epic แข่งกัน
เอาแต่ละทีมไหมแต่ละทีมลงไปเอ้ยเราต้องสู้แล้วแหละนะจุดนี้เราร้องลำก็ได้นะ
ใช่ นะฮะ
หนูไม่ท้ออยู่แล้วเรื่องเต้น
หนูไม่ได้เวลาเต้น
เดี๋ยวจะขอควบ2รางวัลเลยใช่ไหม
เอาครับผมเก่งอยากให้ใครออกมาก่อนฮะ
ได้เลย อยากสะดวกจะเต้นเป็นทีมหรือสะดวกจะเต้น
เอาดิเอาดิ
อะไรนะ
ทีมพร้อมกันหมดเลยได้ไหม
ท้าทาย
ได้เต้นพร้อมกันหมดเลยได้
ทีละคนดิเอาพร้อมกันหมดเลยเหรอเอาทีละคนดิมันไม่เจ๋งนี่
ทีมดีกว่า
เอาเป็นทีมใช่ไหมเอาเป็นคู่เอาทีมไหนทีมแรก
ได้
ทีมแรก
คนชนะสิ
เอาชนะ โอ้ย
มีบัฟมีบัฟ
เอ้ยบ้านเด็ด
มีบัฟ
เชิญเวทีข้างหน้าครับไป
ทีม
เป็นทีมไม่ต้องอายคนเยอะแยะ
เนี่ยขี้อาย ใจเย็นใจเย็นขี้อาย
เธอเป็นคนโรแมนติก เวลาว่างเธอแอโรบิก ชอบเรียนวิทย์ชอบเรียนฟิสิกส์อังกฤษคณิตฮินดูอาราบิก เธอเรียนจบที่เทคนิค ชอบดำน้ำที่แปซิฟิก ชอบดูหนังแนวอีโรติกกุกกิ๊กซาดิสมีน้องชื่อว่าประสิทธิ์ โอ้เธอคนนี้นะวันนี้นะตอนนี้สวยสุดแล้วในปาตาพีมากกว่าคนทั่วไปจะมองมุมซ้ายมุมซ้ายมุมไหนไกลไกลไกลนึกว่านางฟ้า มาโผล่ อีปริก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 อีปริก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 
โอ้ย ผมบอกแล้วน้องสาวผมคนนี้ไม่ธรรมดาครับ
ครับผม
เก่งครับช่วยตัดสินให้ผมทีครับ ผมเหนื่อยเหลือเกิน
นะครับก็ ยังไงดีอะ
Brick Award ครับใครที่เหมาะสมที่จะได้รางวัลนี้ไป
จริงๆก็ทุกคนก็ทำเต็มที่นะครับแต่ว่าก็
ครับผมทำเต็มที่ฮะ
น้อง เอ๋ยก็เต้นเต็มที่นะครับก็ยังไงก็ยกรางวัลให้น้องเอ๋ยแล้วกันนะครับ
ครับผม นะฮะโอ้โหสุดยอด ขอบคุณมากนะแล้วเดี๋ยวยังไงรางวัลได้แน่นอนนะครับผมอ่ะสุดท้ายอยากให้เก่งเป็นไงพูดถึงนะครับกับกิจกรรมครั้งนี้หน่อย
ครับ ได้ครับ
ได้มาร่วมกับ Pop Greet ฮะ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอขอบคุณทุกคนมากเพราะว่า เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ได้ทำร่วมกันแล้วก็
ครับ
คือ เราก็มีแฟนเพลงมากมายแต่ก็มีบางส่วนที่คอยติดตามไปตามงานนะครับก็เป็นกำลังใจซึ่งทำให้เรายังรู้ว่ายังมีคนที่ยังรักและดูยังฟังเพลงของเราอยู่นะครับขอขอบคุณที่อยู่ด้วยกันแบบนี้จริงๆเราเติบโตมาด้วยกันนะพอผมเข้ามาเริ่มร้องเพลงก็เริ่มเหมือนกับค่อยๆเติบโตแล้วทุกคนก็เติบโตแล้วก็เห็นพัฒนาการของแต่ละคนด้วยเช่นกันนะอย่างเช่นสองคนนี้ก็เป็นแฟนกันอะไรแบบนี้
ครับ
ใช่ไหมเราก็มาใช่ไหม ออกสื่อเลยก็อะไรประมาณนั้นนะครับ
เป็นแฟนกันด้วยว่ะ
ใช่มีมาเป็นแฟนกันหรืออะไรแบบนี้จากเพลงของเราก็
ครับ ครับ
ยินดีแล้วก็ขอให้ยังมีความสุขและอยู่กันแบบนี้ไปอีกนานๆครับผม
ครับผม
ครับ
นะฮะขอบคุณมากเลยครับ ยังไงเดี๋ยวยังไงปิดท้ายนะครับก็จะมีมินิคอนเสิร์ตจากเก่งด้วยยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมนะทุกคนเลยนะครับผู้โชคดีทางบ้านขอบคุณนะครับขอบคุณเก่งด้วยนะครับยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเชิญมาอีกนะครับ
ครับ ฮะ ครับผมครับ ได้เลยครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวส่วนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปชมมินิคอนเสิร์ตจากเก่ง ธชยกันครับ
ครับ
โอ้เธอ คนนี้ณวันนี้ณตอนนี้สวยสุดแล้วในปฐพีมากกว่าคนทั่วไป จะมอง มุมซ้ายมุมงายมุมไหนไกลไกลไกลนึกว่านางฟ้า มาโผล่ เธอเป็นคนโรแมนติก เวลาว่างเธอแอโรบิก ชอบเรียนวิทย์ชอบเรียนฟิสิกส์อังกฤษคณิตฮินดูอาราบิก เธอเรียนจบที่เทคนิค ชอบดำน้ำที่แปซิฟิก ชอบดูหนังแนวอีโรติกกุ๊กกิ๊กซาดิสมีน้องชื่อว่าประสิทธิ์ โอ้เธอคนนี้นะวันนี้นะตอนนี้สวยสุดแล้วในปากพีมากกว่าคนทั่วไปจะมองมุมซ้ายมุมซ้ายมุมไหนไกลๆนึกว่านะคะ มาโผล่ Love you รัก never lie You make me cry You are sunshine Love you รัก never die You make me smile Love make me blind อีปิก เธอไม่ชอบมาประดิษฐ์ เธอเต็มที่เรื่องใช้ชีวิตอ่ะ อ่านหนังสือพิมพ์ธุรกิจพาณิชย์อังกฤษฟังเพลงยุคแนวคลาสสิก โอ้เธอคนนี้นะวันนี้นะตอนนี้สวยสุดแล้วในปากพีมากกว่าคนทั่วไปจะมองมุมซ้ายมุมซ้ายมุมไหนไอ้ไกลๆดีกว่านะคะ มาพา Love you รัก never lie You make me cry You are sunshine Love you รัก never die You make me smile Love make me blind ชูมือชูมือกันแล้ว ลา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  ลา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  ลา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  ลา ลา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  ลา ลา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  โอ้เธอคนนี้นะวันนี้นะตอนนี้สวยสุดแล้วในปากตาพี่มากกว่าคนทั่วไปจะมองมุมซ้ายมุมซ้ายมุมไหนไอ้ไกลๆดีกว่านะคะ มาพา Love you not never lie You make me cry You are sunshine Love you rock never die You make me smile Love make me dry Love you rock never lie You make me You are sunshine Love you Rock never die You make me smile You make me cry. สุดท้ายมา
สักวาสักวา
ทักทายสวัสดีครับ
อยู่เมืองไทยเกิดเป็นไทย
ยิ้มรับไปมาลาวาย
แปลกอะไรผิดยังไง
Love you สลางเฮโย
อยากจะโตอยากจะโก
Go to San Francisco. โดนไปเต็มๆเจอตัวเต็งคนที่เล็งไว้เธอเป็นอะไรที่ใครๆก็อยากรู้จักเรามันที่เฉยเธอก็เลยไม่อยากจะท้าใจเธอน่ารักแต่คนอินเตอร์อะไรอย่างนั้นอยากจะเป็นจะเอาอย่างเขา แล้วตัวเราจะไปอยู่ไหน จะประมาณไหนดีพอให้เข้าที่ให้มันเปิดสกา ลองทำทุกอย่างทำแบบเขาบ้างแต่อย่างเราก็มี จะประมาณไหนดีลองทุกวิธีให้มัน go first class เติมเขาหน่อย apply อีกนิดหน่อยแต่ไม่ลืมของเรา อย่างนี้ได้คงดี ลองจงกระเบนเป็นกางเกงคู่กับเสื้อหนังเพลงเราก็ฟังไทยเดิมเสริมด้วยฝรั่งผมมันเกรียนดูเอียงเอียงก็เกือบเป็นพังใจยังเป็นไทยแต่สไตล์เป็นแบบฟิวชั่นอยากจะเป็นจะเอาอย่างเขา แล้วตัวเราจะไปอยู่ไหน จะประมาณไหนดีพอให้เข้าที่ให้ มันเปิดสกา ลองทำทุกอย่างทำแบบเขาบ้างแต่อย่างเราก็มี จะประมาณไหนดีลองทุกวิธีให้มัน go fast เติมเขาหน่อย apply อีกนิดหน่อยแต่ไม่ลืมของเรา อย่างนี้ได้คงดี
ตลอกตอกแตก
มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
ดอกจำปี
ไม่ดี
ดอกจำปา
ไม่มา
รีรีข้าวสารสองขนาดข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกคนข้าวใส่จาน
จะประมาณไหนดีพอให้เข้าที่ให้มันเปิดสกา ลองทำทุกอย่างทำแบบเขาบ้างแต่อย่างเราก็มี จะประมาณไหนดีลองทุกวิธีให้มัน go fast เติมเขาหน่อย apply อีกนิดหน่อยแต่ไม่ลืมของเรา อย่างนี้ได้คงดี
ซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นอนไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ